หนุ่มอินเดียทุบสถิติมีลิ้นยาวที่สุดในโลก เป็นบุคคลที่มีลิ้นยาวที่สุดในโลก ด้วยความยาวเกือบ 11 เซนติเมตร ยาวขนาดใช้แตะข้อศอกถึงขอบตาได้อย่างสบายๆ ปราวีน นักศึกษาหนุ่มวัย 20 ปี จากรัฐทมิฬนาฑู ได้รับการเสนอชื่อลงในหนังสือบันทึกสถิติของอินเดีย หลังจากเจ้าหน้าที่ได้ยืนยันว่าลิ้นของเขามีความยาวมากถึง 10.8 เซนติเมตร โดยวัดจากกลางลิ้นไปจนถึงปลายลิ้น ความยาวดังกล่าวทำให้เขาสามารถทำลายสถิติของนิก โทเบอร์ ชายหนุ่มชาวอเมริกัน บุคคลที่มีลิ้นยาวที่สุดในโลกไปได้ ซึ่งลิ้นของเขามีความยาวมากกว่าลิ้นของนิกอยู่ที่ 0.7 เซนติเมตร เขาสามารถใช้ลิ้นแตะไปที่จมูกและข้อศอกได้อย่างง่ายดาย ซึ่งสำหรับบางคนอาจดูไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่นัก เขาจึงพยายามฝึกฝนอย่างหนัก จนสามารถใช้ลิ้นเอื้อมและแตะขอบตาได้ เท่านั้นไม่พอ เขายังใช้ลิ้นวาดรูปและเขียนหนังสือได้อีกด้วย อย่างไรก็ตาม แม้ความยาวลิ้นของเขาจะทำลายสถิติโลกไปแล้ว แต่มันเป็นเพียงการบันทึกของอินเดียเท่านั้น เขายังไม่ได้รับการรับรองจากกินเนสบุ๊กอย่างเป็นทางการ เพราะมันมีค่าใช้จ่ายพอสมควร ตอนนี้เขาจึงพยายามเก็บเงิน เพื่อทำตามความฝัน ประกาศสถิติและความสำเร็จครั้งนี้ให้โลกได้รับรู้